ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้พ้อกันคือเก่านั่นแหละกับลุงยงพี่น้อง มื้อนี้ลุงยงบ่มีอีหยังเด้อพี่น้องลุงยงก็ มากินข้าวปลาพี่น้องมากินข้าวปลาผู้เดียว กินอยู่ทงพี่น้องอยู่อยู่ฝั่ง อยู่ฝั่งน้ำพี่น้องน้ำก็บ่มีดอกพี่น้อง ลุงยงมากินเบิ่งบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศอัน อยู่ป่าอยู่ทงอยู่ทาไปเนาะพี่น้องเนาะ ลุงยงมีแนวกินพี่น้องนี่ มีเมนูบ้านพี่น้องเอ้ยพี่ ตำบักหุ่ง ปลาดุกย่างพี่น้อง เนื้อทอดเนาะพี่น้องเนื้อทอดเนาะเห็นบ่เนาะพี่น้องแล้วก็อัน ข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวลุงยง มาเด้อพี่น้องเด้อสุผู้สุคนเด้อ อ่ามากินข้าวเที่ยงเที่ยงกับลุงยงพี่น้องมื้อนี้ กินอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพี่น้องเนาะมามาอยู่ข้างหน้านี่แหละพี่น้อง มาพี่น้องมาเอาละบาดลุงยงก็ได้หิวแล้วพี่น้อง เขาเขาเที่ยงตำบักหุ่งปิ้งปลาดุกพี่น้อง ตำบักหุ่งตำเองเด้อพี่น้องเด้อนี่ ใส่บักเขียขึ้นพี่น้อง อืม เนื้อ เนื้อทอดพี่น้อง เนื้อทอด เป็นเนื้อหมูพี่น้องมันนี่ ปุ่นพี่น้อง ผักก็มีผักบุ้งผัก เนี่ยฮะ โหระพา เขียพี่น้อง เขียขึ้น โอ้ ขึ้นพี่น้อง โอ้เขียนน้องน้องเลย ปลาดุกพี่น้องเป็นปลาดุก ตัวนี้เตือพี่น้องสองตัวกับเนื้อเนื้อทอดพี่น้อง ย่างเว้นพี่น้อง อืม พออยากได้พี่น้องเอ้ย เหี่ยปากพี่น้อง กินหนักซากเลยเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อซากพี่น้องตำใส่ใบหอมพี่น้อง ตำใส่อัน ใบหอมสดพี่น้องหอมต้น อืม ครับพี่น้อง ก็อยากพี่น้อง บักเขียอันขึ้นอัน ตำน้ำพี่น้องเขียขึ้นตำใส่น้ำเขียขึ้นพี่น้อง เขียขึ้นสุกพี่น้อง จังนัวโดพี่น้องนัวได้ดีพี่น้องเอ้ย แดดพี่น้อง แดดพี่น้องเอ้ยนี่ ลุงยงอยู่ห่มว่าห้องห่มว่า กำลังย่องแดดพี่น้อง เหลี่ยมตา ลุงยงคนตาตื่นพี่น้อง เลี้ยวไป ทงไปท่าก็เหลี่ยมตาพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย สองหงคำไง เยอะขึ้น ปลาดุกพี่น้อง ลูกสองตัวอย่าง เจียเปาะเลยพี่น้องมัน อืมเผ็ดพี่น้องไอ้เผ็ด ตำใส่ใบหอมสดพี่น้อง ยงตำเอาพี่น้อง หก ส่วนไฟมากกับว่ามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวปลา ลุงยงได้มาผู้เดียวพี่น้อง ถือแนวห้อง ถือแนวห้องถาดแนวหยังนี่มาพี่น้องเอ้ย จะว่า พายเอาขากล่องพี่น้อง พายเอากล่องมาลงมาผู้เดียวพี่น้อง ถนนพี่น้องรถจอดถนนไกลๆผม โอ้พี่น้องเลย ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กล่องกันพี่น้อง เนื้อทอดพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องเอ้ย เนื้อทอดพี่โอ้ยเนื้อทอดพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยครับ ตำบักหุ่งเดือดๆนี่พี่น้อง คักคักพี่น้องเอ้ย นี่มันกล่องเลยพี่น้องเนาะ ข้าวเที่ยงพี่น้อง เนื้อก็หยาบแน่พี่น้อง เนื้อทอดก็หยาบอยู่ โอ้เรื่องเนี่ยหยาบพี่น้องเอ้ย มีแต่ท่านพ่อเฒ่าก็ลูกเขย พ่อเฒ่าก็ลูกเขยไปเซาหน้า หน้านั้นไม่ได้เห็นจักเทียพี่น้อง หน้าเซาน่ะ ไปเซาไหม ลูกเขยกับ ก้นกับก้นยาก ถางกับถางยากพี่น้องลูกเขยกับจมพ่อเฒ่าก็ให้ให้ลูกเขยก็เครียดพ่อเฒ่า ลูกเขยเครียดบ่ปาก ให้พ่อเฒ่า ก็เลยพ่อเฒ่าเอิ้นลูกเขยมากินข้าวลูกเขยก็บ่ปาก พ่อเฒ่าก็เลย หาข้าวออก นั่งกินอยู่ข้างโพ้นพี่น้อง พ่อเฒ่าหาข้าวออกนั่งกินอยู่ข้างโพ้น อัน ได้อัน ก็ห่อข้าวมาได้พี่น้องห่อข้าวมาติ๊บหนึ่งบักไง แล้วก็ เนื้อข้วยเฒ่าพี่น้อง เนื้อข้วยเฒ่าในอัน กี้มาพี่น้องเนื้อข้วยเฒ่าปิ้งกี้มาสมัยเก่าเนาะพี่น้องเนาะห่อใส่ใบตอง ใบตองกล้วยมา มาหน้าน้ำปิ้น ข้วยเฒ่าตายพี่น้อง แต่ก่อนข้วยเฒ่าตายเพิ่นกับปาดเอาเนื้อเอาหยังตากเป็นแสเป็นเนื้อหลอดเนื้อแห้งเงาๆไปไปไผ่ได้พี่น้อง ห่อเนื้อ แห้ง กี้นี่แห้งปิ้งแล้วมาหน้ากับเขากว้างหนึ่งบอกไง เออลูกเขยมากิน หาออกข้างพ้น มาทิดมา ลูกเขยกับ เฒ่าเอิ้นดูอะไรพอเฒ่าก็เอาใจลูกเขยอย่างลูกเขยเครียดลูกเขยก็ขึ้นมา นั่งกิน พอเฒ่าหันหน้าใส่ลูกเขยหันข้าง หันข้างให้ กินไปกินไปบาดลูกเขย กินสิ้นข้วยเฒ่าไว้พี่น้องบัดนี้แขวเอาเอาแขวกัดเอามือดึงพี่น้อง ลูกเขยหันข้างใส่มือดึง บาดนี้ดึงได้ก็บ่ขาดบาดเนี่ย พอมันขาดสำหรับพี่น้องเอ้ยบาดนี้ มือนั่นไป ตีถือปากพ่อเฒ่า พี่น้อง พ่อเฒ่าปากแตกปากแตน พ่อเฒ่าห้าว่าลูกเขยตี พ่อเฒ่าปากแตน ก็หาว่าลูกเขยตีแหละพี่น้องบัดนี้ในหอนเฮียน ผิดกัน ลูกเขยก็ว่าบ่ได้ตีลูกบ่ได้ตีดอกพ่อ พ่อเฒ่าว่าลูกเขยตีเครียดว่าบอกสาวหน้านั่นเครียดให้ลูกเขยพ่อเฒ่าว่าลูกเขย เลยบอกความกัน เรื่องเฒ่าแก่ตุลาการมา มาบอกความกัน แต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเฒ่าก็เลยเฒ่าแก่ตุลาการเลยตัด ปรับลูกเขย เป็นเงินสิบสองบาท นิทานพี่น้อง ลูกเขยก็เลยเสียเงินให้พ่อเฒ่าสิบสองบาท นิทานพี่น้อง พ่อเฒ่าลูกเขยไปซาวหน้ากินสิ้นข้วยเฒ่า ข้วยเฒ่ากันหยาบเด้พี่น้องเอ้ยข้วยเฒ่า จบสมันละพี่น้อง พ่อเฒ่าก็ปากแตกกันละ งวดหน้าจังฟังอัน ลูกเขยอันกินหนังปลาดุกลอกกินหนังปลาดุกลักกินลอกกินหนังปลาดุกอันพ่อเฒ่าเห็นปลาดุกก็เลยขึ้นพ่อ ลูกเขยลอกอัน หนังปลาดุก ลักลอกกินหนังปลาดุกพ่อเฒ่าปิ้งไว้พี่น้อง มันไม่สบายฟัง อืมฮ้อนพี่น้อง อ๋อลืมกินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยพี่ ข้าตะบอกนิทานผมเริ่มกินข้าวปุ้นพี่น้อง ถ้ากินก็ถือว่าหลายเติบได้พี่น้องถือว่าตำบักหุ่งจ้านี่ก็ถือว่าหลายอยู่ดอกสำหรับลูกย่องก็ได้ย่อง ส่วนมากจะกินอัน อย่างเดียวพี่น้องกินข้าวกับข้าวอย่างเดียว ข้าวปุ้นพี่น้อง โอ้ ล่ะตำบักหุ่งไปใส่ล่ะ หุ่งไก่เสือเบิดแล้วตัวละพี่น้องกินไปกินมากก็ได้ อืม เพิ่นว่าจะแหงนหน้าหลายกินข้าวปุ้นน่ะ บ่แหงนจังไดเนาะพี่น้องเนาะคันบ่แหงนก็เส้นยาวพี่น้องข้าวปุ้นเส้นก็ยาวก็ เข้าปากบ่ได้พี่น้อง เอ้ยแต่แหงนล่ะพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย อืม ข้าวปุ้นพี่น้อง ลืมสอนพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตพี่น้องเด้อ เสียดปากก่อนเอกลักษณ์ของลุงยงพี่น้อง เอามือแต่เสียดพี่น้องยังไง เอกลักษณ์ของลุงยงเอามือ เสียดเอาพี่น้อง ครับพี่น้องเอ้ย โดนเตือนด้วยพี่น้องเอ้ยบัน ยันคลิปโหลดบ่ได้พี่น้อง โหลดยากพี่น้องเอ้ย มีโทรศัพท์เพียงเดียว โหลดคลิปพี่น้องบ่ได้ใส่คอมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่โทรศัพท์ดีดอันโหลดสดเลยพี่น้อง โหลดยากกันเกินยี่สิบนาทีไปแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สิลืมข้าวตัวนี่ มากินมา อิ่มพอดีพี่น้อง นี่เขาเลี้ยซ้ำเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย กินมาได้ก็เลี้ยซ้ำเก่าคือเก่าล่ะพี่น้อง ครับพี่น้อง ยงอิ่มเอาเด้อบาทนี่ลุงยงสิขอฝากพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงยงกันเด้อพี่น้องเด้อในช่องเพจลุงยงลุงยง Channel เด้อพี่น้องในช่องเพจ ช่อง YouTube ช่องเพจข้างบนนี่แหละพี่น้องช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อลุงยง Channel เด้อพี่น้องเด้อ ลุงยงกับว่ามีหยังไรดอกพี่น้องก็มากินข้าวเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวเล็กน้อยให้พี่น้องเบิ่งไปยังสั่นละพี่น้องก็มีหยังหลายดอกมีแนวฝากมาตอนเนาะ สุดท้ายนี้ สุดท้ายนี้ลุงยงก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง